สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ในยุคที่การเดินทางออกนอกบ้านมีความเสี่ยงมากขึ้น หรือบางคนอาจจะงานยุ่ง มีเวลาน้อย ไม่ชอบการเดินทาง เมื่ออยากทำบุญ เราจะแก้ปัญหาอย่างไรกันดี โดยที่ไม่ต้องออกไปเสี่ยงกับการติดเชื้อโรคโควิด ที่กำลังแพร่ระบาด ในสังคมยุค New Normal เรื่องแบบนี้จะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป เพราะในยุคที่เทคโนโลยีก้าวหน้า เราสามารถทำบุญออนไลน์ได้ง่ายๆ เพียงแค่มีอินเทอร์เน็ต หรือมีแอปพลิเคชันในมือถือสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะทำบุญ สะเดาะเคราะห์ ต่อดวงชะตา เสริมโชคลาภ แก้ชง แก้บน รวมทั้งการบริจาคให้กับสมาคม หรือมูลนิธิช่วยเหลือสังคมด้านต่างๆ ก็ทำได้ทั้งนั้น และบางทีเรายังสามารถนำมาใช้ในการขอลดหย่อนภาษีได้อีกด้วย ทั้งสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และประหยัดเวลา แถมยังไม่ต้องเดินทางออกนอกบ้านให้สิ้นเปลืองพลังงาน วันนี้ได้รวบรวมการทำบุญออนไลน์ในแบบต่างๆ มาเอาใจสายบุญ กับทำบุญออนไลน์ให้ได้บุญต้องทำตามนี้ค่ะ หลายท่านอาจสงสัยว่าการทำบุญออนไลน์ได้บุญจริงไหม ได้ผลจริงหรือเปล่า แม้ว่าเราจะไม่ได้ไปถึงวัด ไม่ได้จุดธูปไหว้พระ ฟังธรรม ไม่ได้อยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่สงบร่มเย็น เหมือนอย่างที่คุ้นเคยกันมา แต่บอกเลยว่าได้บุญไม่ต่างกันแน่นอน เพราะศาสนาทุกศาสนาสอนไม่ให้เรายึดติด อะไรที่ไม่ทำให้ตัวเองและคนอื่นเดือดร้อน บอกเลยว่าดีทั้งนั้น และหัวใจสำคัญของการทำบุญคือ ลด ละ เลิก จากกิเลสทั้งปวง เพราะจริงๆแล้วการทำบุญเราสามารถทำได้ทุกรูปแบบ ไม่จำกัดเพียงแค่การถวายเงินหรือสิ่งของเท่านั้น อย่างเช่นการทำความดี คิดดี พูดดี ก็คือการทำบุญอีกทางหนึ่งด้วยเช่นกัน สิ่งสำคัญคือ ขอเพียงแค่ใจเรามีความสุจริตเป็นที่ตั้ง และจิตอันเป็นกุศล ไม่ว่าจะทำบุญรูปแบบไหน แค่เราพร้อมที่จะเป็นผู้ให้ ล้วนแต่เกิดเป็นผลบุญทั้งนั้น แต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่มองว่าการทำบุญออนไลน์มีความเสี่ยง ไม่มั่นใจว่าเงินของเราจะถูกนำไปใช้ตามเป้าหมายจริงๆ กลัวว่าจะถูกหลอกเอาได้ ก็ต้องบอกว่าปัจจุบันเราสามารถตรวจสอบช่องทางที่เราจะทำบุญได้แล้ว หรือถ้าไม่มั่นใจก็เลือกทำบุญออนไลน์กับหน่วยงานที่มีความชัดเจน มีความน่าเชื่อถือ เช่น ทำบุญออนไลน์ โรงพยาบาลสงฆ์ บริจาคให้มูลนิธิ หรือผ่านทางธนาคาร สถาบันการเงินต่างๆ เรียกได้ว่าการทำบุญออนไลน์เป็นทางเลือกที่เข้ากับยุคสมัยและเหมาะสมกับสถานการณ์ ทำบุญออนไลน์ เติมบุญ เติมสุขให้ชีวิต ได้แบบไหนบ้าง อย่างที่บอกไปแล้วว่า การทำบุญแบบทั่วไป และทำบุญออนไลน์ ไม่ได้หมายถึงการบริจาค หรือใช้เงินเพียงอย่างเดียวเท่านั้น การที่เราเติมความสุขให้กับชีวิต ทำประโยชน์ให้กับสังคมส่วนรวม ถือว่าเป็นการทำกรรมดี สร้างบุญกุศลด้วยกันทั้งนั้น และมันจะก่อความสุขให้เกิดขึ้นในหัวใจของเรา จากการที่เราเริ่มลงมือทำด้วยตัวเอง เรามาดูกันค่ะว่า เรามีวิธีทำอย่างไรกันบ้าง การทำบุญออนไลน์แบบที่ 1 คิดดี โพสต์ดี ใช้โซเชียลอย่างมีสติ ในทุกวันนี้เราปฏิเสธไม่ได้ว่า เราอยู่กับโลกเสมือนจริงอย่างอินเทอร์เน็ต หรือโซเชียลมีเดีย ซึ่งมีบทบาทในชีวิตเราเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าตั้งแต่ตื่นเช้าจนก่อนจะเข้านอน เราอยู่กับหน้าจอโทรศัพท์มือถือ หรือหน้าคอมพิวเตอร์กันแทบตลอดเวลา แต่การใช้โซเชียลมีเดียเพื่อติดตามข่าวสารนั้น เราก็ต้องระมัดระวังเรื่องการแชร์ข่าวสารและแสดงความคิดเห็นให้มากๆ การใช้งานควรอยู่ภายใต้กรอบศีลธรรม และมีจริยธรรมที่ดีงาม ไม่แชร์ข่าวโดยไม่ไตร่ตรอง หรือไม่โพสต์โดยอคติว่าร้ายใคร หรือโพสต์โดยไม่คำนึงถึงผลที่จะกระทบต่อสังคม เช่น เรื่องศาสนา เรื่องเพศสภาพ หรือเรื่องเชื้อชาติ หรือเรื่องที่มีความละเอียดอ่อนต่อความรู้สึก ต้องรู้เท่าทันตัวเองอยู่ตลอดเวลา สำหรับการทำบุญออนไลน์แบบที่2 จ้างใส่บาตร ถวายสังฆทาน สำหรับคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศ มนุษย์เงินเดือนที่อาจจะไม่มีเวลามากพอจะไปทำบุญ เพราะต้องทำงานหนัก นอนดึก แถมยังต้องรีบตื่นเช้าไปทำงาน แต่ก็ยังไม่อยากทำบุญออนไลน์ เราก็มีวิธีง่ายๆมาแนะนำ แถมบุญกรรมไม่มีตกหล่น ก็คือจ้างใส่บาตร หรือถวายสังฆทาน โดยเราอาจเตรียมของใส่บาตร หรือของถวายสังฆทานเตรียมไว้ หรือไปจ้างแม่ค้าขายกับข้าวที่ตลาด ให้ทำบุญตักบาตรตอนเช้าแทนเรา โดยเขียนชื่อเราฝากไว้ อยากทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ใคร ก็เขียนลงกระดาษ ฝากไว้ด้วยเลย หรือจะจ้างวินมอเตอร์ไซค์ให้ไปถวายสังฆทานตอนเพลให้เรา ก็ได้เช่นกัน เพราะการถวายสังฆทานจริงๆนั้น ก็หมายถึง การถวายปัจจัยแด่หมู่สงฆ์โดยไม่เฉพาะเจาะจง รูปใดรูปหนึ่งเป็นพิเศษนั่นเอง วิธีนี้เราได้อุดหนุนแม่ค้า หรือวินมอเตอร์ไซค์ในตัวด้วย เป็นการกระจายรายได้ที่ได้บุญสองต่อเลยทีเดียว การทำบุญออนไลน์แบบที่3 ให้ทาน แบ่งปันบริจาคของ การทำบุญใส่บาตร การถวายสังฆทานให้แก่วัด หรือการให้เงิน อาหาร หรือสิ่งของกับคนทั่วไป ผู้ยากไร้ หรือการบริจาคของให้แก่ใครๆ ถือว่าเป็นการทำบุญที่จัดอยู่ในประเภท ทาน หรือบุญอันสำเร็จด้วยการให้เหมือนกัน เป็นการทำบุญให้ทานด้วยการแบ่งปันสิ่งของที่มีความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับ เราอาจจะแบ่งปันสิ่งของที่ไม่จำเป็นต้องใช้กับเพื่อนบ้าน หรือแบ่งปันบริจาคให้กับคนในละแวกหมู่บ้าน หรือในช่วงโควิดระบาดอย่างตอนนี้ การแบ่งปันสิ่งของใส่ตู้ปันสุข นับเป็นการทำบุญให้ทานที่เป็นทางเลือกที่เหมาะสมกับสถานการณ์อย่างปัจจุบันนี้ การทำบุญออนไลน์แบบที่ 4 ฟังธรรมเทศนาออนไลน์ ใครบอกว่าจะฟังเทศน์ฟังธรรมต้องไปฟังที่วัดได้เพียงอย่างเดียว ในยุค 5G ที่เทคโนโลยีก้าวล้ำไปไกลแบบนี้ นอกจากจะทำบุญออนไลน์ได้แล้ว เรายังสามารถฟังธรรมเทศนาออนไลน์ได้ด้วยเช่นกัน จะเปิดฟังเพื่อกล่อมเกลาจิตใจที่ไหนก็ได้ แถมยังฟังเวลาไหนเมื่อไหร่ก็ได้เท่าที่ต้องการอีกต่างหาก เรียกว่าเป็นธรรมะออนดีมานด์จริงๆ ไม่ว่าเราอยากจะฟังธรรมในวันพระ หรือร่วมเวียนเทียนในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ก็สามารถทำได้ง่ายๆ แค่คลิกเดียว เพราะด้วยสถานการณ์ต่างๆของการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไป จากการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด-19 ในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมานี้ ก็ส่งผลให้กิจกรรมทางศาสนาได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบให้เข้ากับยุคสมัยด้วย ทำให้เราเข้าถึงและร่วมสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามให้อยู่คู่กับสังคมไทยได้ง่ายขึ้น การทำบุญออนไลน์แบบที่ 5 โอนเงินพร้อมเพย์ทำบุญ อีกช่องทางหนึ่งในการทำบุญออนไลน์ก็คือ เราสามารถโอนเงินโดยตรงไปที่บัญชีของวัดของผู้ที่เปิดรับบริจาค หรือโอนเงินผ่านระบบธนาคาร สถาบันการเงินต่างๆ ที่เรียกกันว่าระบบบริจาคอิเล็กทรอนิกส์ ด้วยการโอนเงินผ่านพร้อมเพย์ QR Code หรือช่องทางจากระบบการชำระเงิน มีความปลอดภัยและมั่นใจได้แน่นอน เพราะเป็นการร่วมมือกันระหว่างสถาบันการเงิน กรมสรรพากร และธนาคารแห่งประเทศไทย สามารถรองรับข้อมูลการทำบุญออนไลน์ของเรา ที่บริจาคให้สถานศึกษา วัด โรงพยาบาล มูลนิธิ และองค์กรสาธารณกุศลอื่นๆ แถมยังเป็นการทำบุญออนไลน์ลดหย่อนภาษีได้ โดยไม่ต้องเก็บหลักฐานบริจาคไปแสดงตอนยื่นแบบฟอร์มภาษีเงินได้ให้ยุ่งยาก การทำบุญออนไลน์ มีอีกหลายช่องทางที่รอให้สายบุญไปร่วมกันบริจาค ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างบุญและแบ่งปันความสุข ซึ่งความสุขนั้นเป็นความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับ อีกทั้งยังเป็นการสร้างรากฐานที่ดีและแข็งแรงให้กับสังคม การทำบุญออนไลน์มีข้อดีคือ สะดวก รวดเร็ว และเหมาะสมกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ เพราะเราสามารถทำบุญได้ทันใจ ทำที่ไหนก็ได้ และยังทำได้ทุกวัน แต่การทำบุญนั้นก็ต้องดูความพร้อมของตัวเราเองด้วย เพราะหากทำบุญมากเกินกำลัง ก็อาจจะไม่ส่งผลดีต่ออนาคตของเราเอง แต่หากพอมีกำลังแบ่งปันช่วยเหลือเผื่อแผ่ได้ การทำบุญออนไลน์ก็จะได้บุญกุศลกลับมาอย่างมากมายแน่นอนค่ะ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆ ที่ได้รวบรวมนำมาฝากทุกท่านในวันนี้ หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน จงพบเจอแต่ความสุข ปราศจากความทุกข์ สำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ